ดูก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่ายกก็หนักอยู่นะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ยี่ห้อ Delton นะครับ ก็อันนี้ผมก็สั่งมาจากใน Lazada นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 1,400 กว่า รวมค่าส่งด้วยก็เป็น 1,500 กว่านะครับ ก็ส่งไวนะครับ สั่งปุ๊บมาปั๊บเลย 2 วันไม่นานนะครับตัวนี้ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถคลิกสั่งเข้าไปซื้อได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดข้างในดูนะครับ ว่าข้างในมีของอะไรบ้างนะครับ ก็ดูลักษณะการแพ็คก็เขาก็แพ็คดีนะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของมันนิดนึงนะครับตัวนี้ใช้ไฟที่ 3,800 วัตต์นะครับ มีระบบหยุดอัตโนมัตินะครับ สามารถดูดน้ำได้แล้วก็พ่นโฟมได้นะครับ แรงดันสูงสุดอยู่ที่ 350 บาร์นะครับ สามารถฉีดน้ำได้ 620 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ มีสายยาวอยู่ที่ 7 เมตร น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 10 กิโลนะครับ แล้วก็มีของแถมพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในกล่องนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือสายฉีดนะครับ มีตัวมือจับฉีดนะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวฉีดโฟมนะครับ อันนี้คือสายยางที่ใช้ดูดน้ำนะครับ อันนี้คือสายยางสำหรับต่อฉีดนะครับ อันนี้เป็นสายยางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่เป็นสายยางคุณภาพอย่างดีนะครับ มันมีความแข็งแรงกว่าสายยางธรรมดาทั่วๆไป แล้วก็มีนี่คือพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ตัวนี้คือตัวดูดน้ำจากในถัง มีที่รัดด้วยนะครับ ครับข้อต่อต่างๆ มีนี่นะครับ นี่คือท่อยาวนะครับ อันนี้คือท่อที่สามารถต่อพ่วงกันได้แบบนี้นะครับ ทีนี้เหลือแต่ตัวเครื่องนะ เดี๋ยวเรายกตัวเครื่องมาให้ดูนะครับ ตัวเครื่องนี้นะครับ ตัวเครื่องนี้หนัก10 กิโลนะครับ ดูก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่า ยกก็หนักอยู่นะครับ เพราะว่าตัวมอเตอร์เนี่ยน่าจะค่อนข้างใหญ่ทีเดียวเลยนะครับ สวิตช์เปิดปิดนะครับ ก็มีเกจวัดแรงดันด้วยนะครับ ผมอ่านคอมเมนต์แล้วนะครับว่าตัวนี้หน้าปกเขาระบุว่า370 บาร์แต่ว่า พอเรามาดูเกจจริงๆมีถึงแค่180 บาร์นะครับ แต่80 บาร์ก็ล้างรถได้สบายนะครับ ล้างแอร์ก็ได้นะครับ อันนี้คือสายไฟนะครับตัวนี้น่าจะยาวประมาณเมตรกว่านะครับ อันนี้ก็มีคู่มือมาด้วยนะครับ แต่ว่าคู่มือก็เป็นภาษาอังกฤษ ท่อน้ำเข้าท่อน้ำออกนะครับสองตัวนี้ ก็มีตรงนี้คือแผงระบายลมออกนะครับ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นพัดลม ตัวเครื่องก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้งานดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ สายยางแล้วก็ต่อเอาสายยางมาใส่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็คลายตรงนี้นิดนึงก็ตรงนี้ใส่เข้าไปแล้วก็สายยางมาใส่ตรงนี้นะครับใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปพอใส่ได้แล้วเราก็เอา แหวนตัวเนี้ยล็อกเข้าไปนะครับ เนี่ยมันก็จะหนีบ แน่นเลยนะครับ เนี่ยมันจะมีตัวสีขาวๆนี่ล็อกนะแล้วก็ ดึงท่อสีแดงนี้ถอยมานิดนึงแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับเนี่ยมันก็จะล็อกนะครับก็จะแน่นเลยนะครับน้ำออกแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็หมุนไปครับ โอเคนี่ก็แน่นแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาดูนี่นะครับต่อเท่ากับตัวปืนนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปตัวปืนยิงน้ำนะครับ เนี่ยสังเกตในนี้นะครับ ในนี้มันจะมีตัวเหล็กสีขาวๆสองเส้นนะแล้วเราก็กดนี่นะครับกดเพื่อให้ลวดสองเส้นเนี่ยมันคลายออกนะครับแล้วเราก็ ใส่ ท่อน้ำเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยปุ่มสีส้มนี่นะครับปล่อยปุ๊บท่อเหล็กเมื่อกี้มันก็จะหนีบกลับมาเหมือนเดิมนะครับมันก็แน่นนะครับเนี่ย สำหรับตรงปลายที่จะดูดน้ำมานะครับเราก็เอาตัวกรองเนี่ยใส่เข้าไปในท่อเลยนะครับ เราก็จุ่มน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็ใส่น้ำในถังนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้เพื่อสำหรับไปเสียบกับก๊อกน้ำนะครับ ก็เราก็เอาแบบนี้ ผมแค่สาธิตให้ดูเฉยๆนะครับแล้วก็เอาท่อสีเหลืองนี่นะครับใส่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็หมุนตรงนี้แล้วก็เอาตัวนี้ไปใส่ก๊อกน้ำเลยนะครับ ใส่ก๊อกน้ำแล้วก็บีบ ตัวรัดให้มันแน่นๆก๊อกน้ำก็จะเข้าตรงนี้มาต่อท่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ก็เราก็เปิดปุ่มนี้เลยนะครับเปิดปุ่มออนนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับเราไม่กดยิงมันก็จะปิดอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรายิงย่ายไล่อากาศก่อนนะครับ นี่นะครับ มันก็ปรับตรงนี้ได้นะครับแล้วก็หมุนปรับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ พอเราไม่บีบนะครับเครื่องมันจะหยุดอัตโนมัตินะครับ เครื่องมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราบีบน้ำนะครับ เห็นไหม เจ๋งเลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยสังเกตว่าขี้โคลนหายหมดเกลี้ยงนะครับเนี่ยแรงดันค่อนข้างสูงมากนะครับ หลังจากที่เราล้างรถเสร็จเราใช้งานเสร็จนะครับเราก็ เอาตัวนี้ออกนะครับแล้วเราก็ฉีดน้ำทิ้งก่อนนะครับ ฉีดน้ำให้เหลือแต่ลมนะครับ พอมันหมดแล้วไล่น้ำออกให้หมดนะครับ หมดแล้วเราค่อยปิดเครื่องนะครับ ครับหลังจากที่ทดลองใช้งานดูนะครับก็ โอเคนะครับ ค่อนข้างชอบมากเลยนะครับ ฉีดได้ตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าคะแนนเต็ม10เนี่ยผมถือว่าประมาณ8เลยนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ ถ้าใครที่สนใจเครื่องตัวนี้นะครับก็คลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับรีวิวเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงตัวนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับผมก็จบเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ